รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ เราอยู่บนรถอะไรนะรถสองแถว วันนี้นะคะพบกับรายการกบในกะลา เราอยากรู้วิธีทำการทำกระติบนะคะ เดี๋ยวตามดิฉันมาเลยนะคะ ไปเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ได้ดูเราตอนเดินทางไปนะคะส่วนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงบ้าน
ย่างคำค่ะ
ยางคำแล้วค่ะ
นี่นะคะก็จะมีการทำกระติบข้าวนะคะ ที่มันไม่เหมือนจากที่อื่น มันไม่เหมือนยังไงนะคะ มันไม่เหมือนยังไงคะ
ใช่ ใช่มันไม่เหมือนอย่างนี้นะคะ เราต้องไปหาคำตอบกันนะคะ ไปเลยค่ะ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจน
ค่ะเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ สถานที่ที่ทำกระติบข้าวไผ่ตะวัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีทำข้างในกันเลยค่ะ
ไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ถึงบ้านนักปราชญ์ของเรานะคะ ก็วันนี้เรามาพบกับคุณลุงกรองมีเหมือนแก้ว สวัสดีค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาถามเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของกระติบข้าวไผ่ตะวันว่าเริ่มจากพศไหนแล้วลายแรกๆที่ทำคือมีลายอะไรบ้างกว่าจะมาเป็นทุกวันนี้อะค่ะ
เริ่มแรกมาก็จากภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นเรานี่ล่ะ
ค่ะ
คือตำบลยางคำเรานี่ หลังจากเสร็จจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็มีงานอาชีพเสริมคืองานหัตถกรรมนี่ล่ะ บัดนี้หลังจากมีคณะอาจารย์ การศึกษานอกโรงเรียนของอำเภอหนองเรือเรานี่ เขามาเห็นภูมิปัญญาในท้องถิ่น เขา เพิ่นก็เลยสนใจเพิ่นเลยว่า อืม เพิ่นก็เลยแนะนำว่า ให้ลองตั้งกลุ่มได้บ่ พ่อก็เลยถามว่า ตั้งกลุ่มเพื่อหยังอาจารย์
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าคันเราอยู่นี่คันเราอยู่ไผอยู่มันซี้ก็ หน่วยงานรัฐก็บ่รู้ว่าสิช่วยเราได้แบบใด คันเราตั้งกลุ่มขึ้นเราก็แค่ว่ารองรับในการส่งเสริมของภาครัฐเพิ่น ครับเพิ่นเข้ามาช่วยเหลือเพิ่นก็สิเข้ามาส่งเสริมได้ ถ้าเป็นกลุ่ม ถ้าเป็นรายบุคคลเพิ่นก็บ่รู้ว่าสิส่งเสริมผู้ใด ก็พอฟังเหตุผลของเพิ่นก็เอ้าตั้งก็ลองเบิ่ง ก็เลยรวบรวมสมาชิกได้ ครั้งแรกตอนตั้งกลุ่มได้สี่สิบสามคน ก็ตั้งกลุ่มเทื่อแรกได้สี่สิบสามคน พอรวมกลุ่มกันได้แล้วพอรวมกลุ่มกันได้แล้วก็เลย มา ตั้งกลุ่มเป็นทางการ คือมีคณะอาจารย์จาก การศึกษานอกโรงเรียนสามท่านที่ออกมาตั้งกลุ่มนำ คือวันที่หนึ่งพฤษภาคม ปีสี่หนึ่ง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีค่ะมีอาจารย์อรัญญาจันดีบางคนหนึ่ง และอาจารย์ชูชาติสิริสุข สิริสุขสุวรรณคนที่สอง อาจารย์ท่านที่สามก็คืออาจารย์ปิยพรสาดาซึ่งเพิ่นเป็นอาจารย์ประจำอยู่หมู่สิบสามเรานี่ล่ะ นั่นล่ะคืออาจารย์ผู้ที่เพิ่นมาตั้งกลุ่ม แล้วเพิ่นก็ประเดิมเงินเป็นกองทุนให้ในการตั้งกลุ่มเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อยบาท นั่นคืองบประมาณแรกของกลุ่มเราส่วนตัวผลิตภัณฑ์นั้นสิได้เข้ามาพัฒนาเต็มรูปแบบคือของ มีคณะสถา
ทับ
สถาปัตย์ของคณะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
ดวงจันทร์เข้ามา อันนั้นคือเราเป็นจุดเริ่มต้นพัฒนา ตัวผลิตภัณฑ์อย่างเต็มรูปแบบนั่นล่ะตั้งแต่ปีปีห้า ห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นต้นมา เราก็พัฒนามาจาก จากกระติบข้าวธรรมดาธรรมดาสีขาว ที่ว่าเราบ่ทันมีลวดลายหยังดอก
ค่ะ
ก็เลยมาการย้อมตอก อยากขึ้นลายก็ต้องย้อมตอก ถ้าย้อมตอกสีเคมีมันสิบ่ได้ มันมันสิ มันสิเป็นผลกระทบในการบริโภคของลูกค้า ก็เลยมาพัฒนาย้อมตอก จากสีธรรมชาติคือใส่เปลือกไม้ย้อม ลายล่าสุด จั่งลายดอกพะยอมตัวนี้เอิ้นลายดอกพะยอมเนี่ย
ค่ะ
เป็นลายล่าสุดในการพัฒนา นี่เอิ้นลายดอกพะยอมครับ อันนี้ลายดอกผักแว่นเนี่ย
ลายดอก
ลายดอกผักแว่น
ผักแว่น
ผักแว่น
ลายดอกผักแว่น อันนี้ลายดอกผักแว่น อันนี้ อันนี้ลาย เนี่ยอันนี้อันนี้เอิ้นว่าลาย อืมจำชื่อลายบ่ได้อันนี้ชื่อว่าลายหยังก่อน
ลายดอกทานตะวัน
ลายดอกทานตะวัน
อ๋อ
อืม เราจะกองไว้หลายแล้ว
แล้วประมาณอันหนึ่งนี่ประมาณจักมื้อจ้ะ ทั้งที่เอามาประกอบ เอามาสาน
ถ้าถ้าถ้าเฉพาะเอาแต่เฉพาะสานบ่ได้การเตรียมตอกบ่ได้บ่ได้บ่ได้บวก
จ้ะ
มื้อหนึ่งเพิ่นก็สิได้อยู่ห้าหกชิ้นอยู่
ห้าหกชิ้น
อ่าในการสานเดะนี่
จ้ะ
บ่ได้รวมการเตรียมตอกบ่ได้รวมเวลาหม้องหั้น
จ้ะ
เฉพาะสานเพิ่นสิได้ห้าหกชิ้น ผู้เก่งก็ได้หลายกว่านั้น
ถ้าเรา อันหม้องใดที่ลุงคิดว่ามันกระติบข้าวบ้านเราคือมันต่างจากหม้องอื่นมีเอกลักษณ์อันใดที่มันแตกต่างจากหม้องอื่น
รูปแบบ
อ๋อ
รูปแบบกับสี สีย้อมสิแตกต่างกัน คือสีย้อมนี่ทางอุตสาหกรรมจังหวัดเพิ่นก็การันตีให้แล้วว่า โอเคเราบ่ได้ใส่สารเคมี
จ้ะ
ย้อมจากสีธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มันก็ในชุมชนเราน่ะมันมีอยู่สามกลุ่ม ถ้าเอาออกไปจากกลุ่มเรานี่รับรองได้พ่อก็รับรองได้ว่าแน่นอนบ่ได้ใส่สารเคมีเจือปนเลยล่ะบ่ได้ใส่สีเคมี แต่ว่าคันนอกจากกลุ่มนี้พ่อก็บ่รับรอง
จ้ะ
อันนี้ก็คือความแตกต่าง แล้วก็เอกลักษณ์ก็คือลาย คือลายของเรานี่ล่ะ
ราคานี่ต่างสูงที่สุดกับต่ำที่สุดประมาณเท่าใดคะอันจั่งซี้ประมาณเท่าใด
เริ่มตอนนี้เริ่มเริ่มแรกตอนนี้ประมาณขั้นต่ำที่สุดคือห้าสิบห้าบาท
จ้ะ
ไปถึงสามพันห้าร้อยบาท สามพันห้าร้อยบาทคือชุดปิกนิกชุดใหญ่
จ้ะ
สามพันห้าร้อยบาท
อืม
อันนี้ชุดชุดชุดกลางครับชุดนี้
อันนี้ชุดกลาง
อันนี้ชุดกลาง ชุดกลาง ชุดใหญ่สามพันห้า
ห้า
อันนี้สองพันห้าครับ
สองพันห้า
สองพันห้า
ชุดชุดเล็กมันจะมีอยู่สี่ชิ้น
อ๋อค่ะ
อันนี้ชุดกลาง
จ้ะ
อันนี้แค่เริ่มสิเริ่มประกอบแล้ว อันนี้บ่ทันสำเร็จ
ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกระติบไผ่ข้าวกระติบข้าวไผ่ตะวันนะคะค่ะ
คืออุปกรณ์นี่ของเราก็บ่มีหยังหลายดอกครับ คือก็มีมีด หนึ่งมีด
ที่
สองก็คือเลื่อย เลื่อย เลื่อยมือเรานี่เลื่อยกงเราเนี่ย สามก็เหล็กแหลม ก็ดินสอ แล้วก็กบไสไม้
จ้ะ
กบไสไม้กบมือนี่ แล้วก็ภาชนะใส่น้ำ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราสิใช้ในการผลิต
จ้ะ
ส่วนวัตถุดิบที่เราสิใช้นั่นก็
เราบอกว่าค่ะ
ก็มีไม้ไผ่ มีก้านตาล มีหวาย
จ้ะ
ก็แค่นี้ล่ะ วัตถุดิบของเรานี่
แล้วไม้ไผ่อันนี้คือ
ไม้ไผ่อันนี้ไม้ไผ่ถ้าเว้าเป็นภาษาไทยเราก็สิเป็นไม้ไผ่สีสีสุก
จ้ะ
ที่เกิดนำชุมชนเรานั่นล่ะ ซุมพ่อซุมแม่เพิ่นปลูกไว้ท่าแล้ว
จ้ะ
ลูกหลานก็ขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยเรื่อย
จ้ะ
มันบ่อึดดอกไม้ไผ่นี่เฮ็ดจนฮอดบ้านร้างมันก็บ่เบิดดอก
จ้ะ <laughs>
มันยังหลายอยู่
จ้ะ
ส่วน
แล้วพวกหวายพวกอันนี้เอามาจากไสจ้ะ
หวายก็ ซื้อเอาเทิงไปหาเทิงภู เทิงเทิงภูเวียงตอนนี้เทิงภูเราขึ้นหายากเดะเพราะว่าเราขึ้นบ่ได้เพราะว่าเขาประกาศใช้เป็นอุทยานแห่งชาติแล้ว
จ้า อ๋อ
เราก็เลยมาใช้ ไอ้วัตถุดิบที่ว่าทดแทนได้คือต้นข่า
ค่ะ
ค่ะ
เออ ต้นข่า
ค่ะ
ค่ะ
ข่า
ค่ะ
ต้นข่า อ่า เป็นวัตถุดิบที่ทดแทนของหวาย เราสิมาเย็บติบ
อืม
อ่า ซึ่งก็มีเพียงพอในชุมชนเราอยู่
ค่ะ
เพราะเราปลูกไว้ตาม ตามหลังบ้านทุกคนอยู่ เราก็เรียกไว้นำบ่ถ้าเป็นไม้ไผ่มันสิใช้ได้ทั้งหมดเลยเดะ เราเรียกอายุของไม้นำคือกัน
จ้ะ
เราก็เรียกลำขนาดที่ว่า ความยาวของปล้องที่เราต้องการ เราก็เรียก แล้วก็อายุของไม้นำ ไม้นี่เราสิใช้ได้ตั้งแต่อายุแปดเดือนขึ้นไป
จ้ะ
จนไปถึงประมาณสิบแปดเดือนยังใช้ได้อยู่ ถ้าแก่กว่านั้นไม้มันสิกรอบ เวลาเราไปหักไปม้วนมันสิ มันสิกรอบ มันสิบ่มีความเหนียว ถ้าใช้อ่อนกว่าแปดเดือนลงไปนี่ ไม้มันก็สิหดตัว แล้วมันก็สิ สีบ่งาม
จ้ะ
เนื้อ เนื้อไม้สิบ่แน่น เนื้อไม้ยังอวบอยู่ ยังถือว่าใช้บ่ได้ ที่เราต้องการแล้วเราก็เอาไม้น่ะตัดมาแล้วก็มาลนไฟ ถ้าถามว่าลนเพื่อหยัง ลนเพื่อ ลนเพื่อว่าให้มันเกิดความเหนียวของเนื้อไม้ ลนให้เนื้อสุก บ่แม่นลนให้ ให้ผิวไหม้ผิวกรอบเดะ ลนเพื่อให้มันสุก
จ้ะ
พอกะประมาณเนื้อไม้สุกแล้วเราก็เอาออกมา ถิ้มไว้ในห้องน้ำจักพักหนึ่ง
ห้องน้ำเหรอ
จักสอง
แช่น้ำ
บ่แช่ก็แค่เราออกมาวางไว้แล้วเรารดน้ำ
ให้ให้มันเย็น
อ๋อ
พอมันเย็นเย็นแล้ว
จ้ะ
เราจั่งค่อยมาเข้าการพิธีขั้นตอนในการเฮ็ดเส้นตอก คือเราขูดติ้วมันออก แล้วก็มาผ่าเป็นซีกเป็นซีก แล้วกำหนดเส้นตอกคือกัน ตอนเราผ่าเป็นซีกแล้ว เราสิกำหนด เราต้องการเส้นใหญ่เราก็เอาออกน้อยน้อย ถ้าเราต้องการเส้นน้อยเราก็ คือเราควบคุมเส้นตอกก็ตรงที่ว่าเรามาผ่าเป็นซีกนี่ล่ะ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ ว่าคุณป้าเขาทำอะไรกันอยู่ คุณป้าคะสวัสดีค่ะ อันนี้คือกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
จ้ะ ต่อคัดต่อกัน คัดต่อจะไปย้อม
คัดตอกจะเอาไปย้อมใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้นี่คือย้อมแล้วหรือเปล่า
ย้อมแล้วใช่ไหม
ใช้สีเปลือกไม้ใช่ไหมคะ
อืมใส่สีเปียกไว้น่ะเปียกไปดูน่ะ
อืม โทษนะคะขอยืมหน่อย
โอ้
อันนี้นะคะคือตอกที่ผ่านการย้อมแล้วนะคะ ใช้สีเปลือกไม้ค่ะ ไม่มีสารเคมี ขอบคุณค่ะคราวนี้เรามาดูทางนี้กันบ้าง
จ้ะ
คุณป้าสวัสดีค่ะ อันนี้อยู่ในขั้นตอนอะไรคะเนี่ย
จ้ะ ขั้นขั้นตอนจักสานค่ะสานค่ะ
จากขั้นตอนการสาน
จ้ะกำลังสานกำลังก่อเป็นรูปเป็นร่าง
อ๋อ อันนี้นี่กำลังทำกระติบข้าวใช่ไหมคะ
จ้ะอันนี้ทำกระติบค่ะ
แล้วเวลาสานเนี่ยทำไมต้องจุ่มน้ำล่ะคะ
บ่มันจั่งบ่มันจะติดมือดี มันแห้งแล้วมันบ่ติดมือมันลื่น
อ๋อ
มันสิจัดบ่เข้าถ้าเราใส่ใส่น้ำมันสินุ่มแล้วมันสิจัดเข้าง่าย ให้มือเรามันบ่ คันบ่มีน้ำมันก็สิบ่แห้ง นี่ มันต้องมีน้ำ คันบ่มีน้ำมันก็บ่เข้ากัน ขั้นตอนมันจบ เราก็
ก่อนและดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอย
อยากจะถามพ่อใหญ่ว่าอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับคนรุ่นหลังเกี่ยวกับข้าวกระติบเกี่ยวกับภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ มีอะไรอยากจะฝากไว้ไหม
ก็
ของเพิ่นมันสิเหี่ย
ก็บ่มีหยังหลายดอก เพียงแต่ว่า ขอให้เรารักสิ่งที่เรามี
ค่ะ
เราอย่ามองข้าม อย่ามองข้าม อย่าว่ามันบ่มีค่า อันนี้ถือว่าภูมิปัญญาที่ว่าค่า หาค่าบ่ได้แล้วล่ะ
ค่ะ
ยากที่เราสิมี ก็อยากให้ รุ่นหลัง อนุชนรุ่นหลัง สืบทอด เข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มเราก็ได้ เพราะว่าทางกลุ่มเราบ่ได้คิดค่าอิหยัง พร้อมที่สิให้ความแนะนำ พร้อมที่สิถ่ายทอดให้ บ่ว่าสิเป็นเยาวชนหรือเป็นว่า เป็นผู้ที่มีอาชีพอยู่แล้วก็เข้ามาศึกษาดูงานได้
ค่ะ
ทางกลุ่มเราก็เปิดรับตลอด
ค่ะ
ตลอดเวลาครับ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ ก็ทางเรานะคะ นักศึกษาคณะสัตวแพทย์ ชั้นปีที่หนึ่งนะคะ ขอขอบคุณทางกลุ่ม ข้าว
กระติบข้าวไผ่ตะวัน
ข้าวข้าวไผ่ตะวันนะคะ ขอบคุณคุณลุงคุณป้ามากๆที่ให้ความร่วมมือในการ ช่วยเหลือเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอว่า
ขอมอบของที่ระลึกให้เลยนะคะ
อ่ะ
ให้นะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ รายการกบในกะลานะคะขอฝากคำคมไว้ว่า This sticky rice come from grandfather generation อ่าลืม skip แป๊บหนึ่งนะคะ uh, we can learn in that time until our cousin generation. We didn't let in a history, so our cousin still have ไผ่ตะวันนะคะ ค่ะสำหรับคำแปลภาษาอังกฤษนะเมื่อกี้นะคะ แปลได้ว่า
กระติบข้าวมีมาแต่รุ่นปู่ ได้เรียนรู้ถ่ายทอดมาสู่ลูกหลาน ไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้เป็นตำนาน ชั่วลูกหลานยังมีไผ่ตะวัน ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ